เบนซ์ พรชิตาใส่ชุดว่ายน้ำสวยหุ่นแซ่บแต่น้องปริมโกรธสุดๆ บอกแม่โป๊เกินไป ยกครอบครัวกันไปเที่ยวทะเลกระบี่กันพร้อมหน้าสำหรับเบนซ์ พรชิตากับสามีมิกบรมวุฒิและลูกๆทั้ง3น้องปริมน้องปรางและน้องเปรม ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นที่ปิดทริปกันไปแล้ว แต่คุณแม่ลูกสามเบนซ์ พรชิตาเพิ่งได้โพสต์รูปกับภาพที่เบนซ์ใส่ชุดว่ายน้ำโพสท่าถ่ายรูปบนเรือแอบเซ็กซี่เล็กๆและหุ่นที่ดูผอมสวย จนมีแต่คนทัก ซึ่งสามีเป็นคนถ่ายรูปให้ แต่น้องเปรมลูกสาวคนโตโกรธสุดๆบอกว่าแม่โป๊เกินไป จะลงรูปก็ต้องขออนุญาตลูกสาวก่อน ตอนพ่อมิกถ่ายรูปนี้ปริมโกรธสุดๆ บอกว่าแม่โป๊เกินไป จะลงรูปก็ต้องบอกปริมก่อนนะ ขอเช็คด้วยว่าโอเคไหม กว่าจะได้ลงกลับมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ย เฮ้อ ตอนยังไม่ได้แต่งงานยายก็เป็นแบบนี้ ตอนมีลูกลูกก็เหมือนยายเลยแฮชแท็กฉันมีแม่2คน ก็แม่สวยเซ็กซี่ขนาดนี้ลูกสาวจะไม่ห่วงได้ยังไง มีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์เช่น แม่เซ็กซี่มาก สวยมาก แม่กลับมาแล้ว แม่เสียงปริมลอยมานึกออกเลย เป๊ะปังขนาดนี้ น้องปริมต้องห่วงแทนคุณยายคุณพ่อแล้ว แม่สวยปริมห่วง ได้ลูกเป็นแม่อีกคนน่าเอ็นดู เขาห่วงของเขาอะเนอะ สวยเซ็กซี่มาก ทะเลเดือดมากค่ะแม่ กระบี่ต้องลุกเป็นไฟ แม่สวยมากค่ะ โคตรเอกมากเลยครับแม่พรชิตา แม่คือแซบเหมือนเดิมสวยมากค่ะ มีความห่วงแม่ ขอขอบคุณภาพเบนซ์ พรชิตา มิกบรมวุฒิน้องปริม น้องปราง น้องเปรม ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ